สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกับวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราเดินทางสู่พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกานะครับ บทที่หนึ่งนะครับที่จะมีโอกาสแบ่งปัน กับพี่น้องที่กำลังรับชมแล้วก็พี่น้องที่จะมีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับ วันนี้นะครับอยากให้หัวข้อนะครับในการแบ่งปัน ในเช้าวันนี้ว่าแบบอย่างจากคริสตจักร แบบอย่างจากคริสตจักรนะครับ เมื่อเราพูดถึงพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกานะครับก็เป็น จดหมายที่อาจารย์เปาโลเนี่ยได้เขียนไปยังคริสเตียน ที่อาศัยอยู่ใน เมืองหรืออยู่ในแคว้นเทสะโลนิกานะครับ ที่เกิดขึ้นจากการประกาศในรอบที่สองของอาจารย์เปาโลจนทำให้มีผู้เชื่อเกิดขึ้น ในเมืองนั้นนะครับและเป็น ถือว่า หนึ่งสองเทสะโลนิกานะครับเป็นจดหมายฉบับแรกๆของอาจารย์เปาโลที่เขียนไปยังผู้เชื่อนะครับซึ่งอาจจะเขียนอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับหลังจากที่ได้ มีผู้เชื่อเกิดขึ้นนะครับ สองถึงสาม ปีแล้วก็ถือว่าเป็นคริสตจักรที่เริ่มต้น และเราพบว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนนั้น เป็นมีความหมายแล้วก็เป็นกำลังใจและเป็นแบบอย่างให้กับคริสเตียนให้กับคริสตจักรที่มีโอกาสได้ศึกษาและเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ดังนั้นในวันนี้ ผมจึงนำหัวข้อที่บอกว่าแบบอย่าง จากคริสตจักรนะครับคริสตจักรในที่นี้ไม่ได้เล็งถึงตัวอาคาร นะครับแต่ว่ากำลังพูดถึงชุมชนของพระเจ้าคนของพระเจ้าที่รวมตัวกันเหมือนกับพี่น้องชาวเทสะโลนิกานะครับที่เขาได้เริ่มต้นนะครับ รวมตัวกันในการสร้างคริสตจักรขึ้นมานะครับเพื่อ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นในเช้านี้นะครับผมขออ่านในข้อที่ หนึ่งนะครับถึงข้อที่สี่นะครับ หนึ่งถึงสี่จากหนึ่งเทสะโลนิกาได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับได้บอกว่า เปาโลศิวานัสและทิโมธีเรียนคริสตจักรของชาวเมืองเทสะโลนิกา ในพระบิดาและพระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายเมื่อเราอธิษฐานก็เอ่ยถึงท่านเสมอ ต่อพระพักตร์พระบิดาเจ้าของเราเรารำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำและความรักที่เต็มใจทำงานหนักและความภาคเพียรซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักของพระเจ้าเราทราบแน่ว่าพระเจ้าได้ทรง ทรงสรรท่านทั้งหลายไว้ นะครับ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นี้ได้ได้เป็นข้อเริ่มต้นของพระธรรมหนึ่ง เทสะโลนิกานะครับและแบบอย่างที่ผมอยากจะพูดถึง ในประเด็นในวันนี้นะครับก็คือมีอยู่สามสิ่งด้วยกันเป็นสามสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้พยายามเน้นย้ำนะครับไม่ว่าเราจะพบในจดหมายในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามก็ดีหรือในพระธรรมตอนอื่นหรือแม้แต่จดหมายของเปโตรก็ดีนะครับที่ได้เขียนถึงคุณลักษณะบางอย่างที่ควรจะเกิดขึ้นเมื่อเขาเหล่านั้นมารู้จักกับพระเจ้าเมื่อเขาเหล่านั้นมาเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราดูด้วยกันในโดยเฉพาะในข้อที่ที่สามนะครับมีอยู่สามอย่างด้วยกันที่เป็นลักษณะ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราทั้งหลายในเช้าวันนี้นะครับ อย่างแรกก็คืออะไรครับ สิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกก็คือว่านะครับ เราระลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำดังนั้นเมื่อเราตระหนักถึงการที่เราเข้ามาอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราเชื่อในพระองค์ พี่น้องครับสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับหรือสิ่งที่เราเอง จะสำแดงออกด้วยชีวิตของเราก็คืออะไรครับความเชื่อนะครับหนึ่งก็คือความเชื่อที่เป้าหมายหลักของความเชื่อก็คืออะไรครับในพระเจ้า นะครับในโลกนี้อาจจะมีหลากหลายความเชื่อนะแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระองค์เมื่อเราเข้ามาเป็นครอบครัวเป็นคริสตจักรนะครับเป็นชุมชนของพระเจ้า นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คืออะไรครับความเชื่อที่เรามีเป้าหมายนั่นก็คือพระเจ้า อยู่บนพื้นฐานแห่งพระกิตติคุณของพระเจ้านั่นคือความเชื่อที่ชาวเทสะโลนิกาได้แสดงออกมานะครับเป็นความเชื่อที่แสดงออกมานะแม้ว่าเขามีความเชื่อแต่ว่าหลายที่หลายแห่งบอกว่ามีความเชื่อแต่ว่าหาหาหลักฐานไม่เจอหาการแสดงออกไม่เจอ แต่พี่น้องชาวเทสะโลนิกาได้บอกว่าความเชื่อของท่านได้แสดงออกมาเป็นการกระทำยืนยันในสิ่งที่เขาเชื่อโดยมีเป้าหมายก็คืออะไรครับคือพระเจ้า นะครับสิ่งที่สองนะครับ สิ่งที่สองก็คือนะครับ ผู้อื่นนะ คือความรักนั่นเอง นะครับ คือความรักเป้าหมายของความรักก็คืออะไรครับผู้อื่น นะครับ ข้อความได้บอกว่าความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักนะครับ อาจารย์เปาโลได้บอกกับพี่น้องชาวกาลาเทียว่าสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นมีความประทับใจอย่างยิ่งไม่เพียงแค่ความเชื่อที่แสดงออกมาเป็นการกระทำแต่ว่าอะไรครับความรักที่เต็มใจทำงานหนักด้วยนะครับสิ่งที่สามนะครับคือความหวัง เป้าหมายของความหวังก็คืออะไรครับอนาคต แห่งการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแม้ว่าเขาเองจะเผชิญกับสังคมที่กำลังข่มเหงโดยเฉพาะความเชื่อหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแต่อะไรครับเขายังมีความเชื่อที่เป้าหมายคือพระเจ้าความรักที่เป้าหมายคือผู้อื่นคือการยอมเสียสละยอมทุกข์ยากลำบากเพื่อผู้อื่นและความหวังใจในอนาคตด้วยความภาคเพียรของเขาซึ่งเกิดจากความหวังใจในพระเยซูคริสต์รอแห่งการเสด็จกลับมารอความหวังใจ นี่จึงพบว่าคริสตจักรชาวเมืองเทสะโลนิกาได้แสดงแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายได้รู้ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วเมื่อเราตระหนักถึงคริสตจักรหรือเราทั้งหลายที่เป็นพระวิหารของพระเจ้าเนี่ย เราก็เป็นเป็นเป็นคริสตจักรของพระเจ้า นะครับ สามสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นก็คืออะไรครับ ความเชื่อ เป้าหมายก็คือพระเจ้าเชื่ออยู่ในพื้นฐานแห่งพระกิตติคุณของพระเจ้า ความรักเป็นการแสดงออกต่อผู้อื่นนะครับยอมลำบากยอมทนทุกข์ยอมทุกข์ยากลำบากเพื่อผู้อื่น และความหวังใจนะครับก็คือการที่เราภาคเพียรรอคอยการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการที่เฝ้าระวังนะครับในทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าพระเยซูจะเสด็จมาเมื่อไหร่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโควิดมันจะผ่านไปเมื่อไหร่หรือมันจะมีโรคระบาดเกิดขึ้น ภัยทางธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่ทราบและการเสด็จกลับมาของพระเยซูใน อีกครั้งหนึ่งเพื่อมารับผู้เชื่อทั้งหลายนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่ทราบ แต่ว่าพระคัมภีร์ได้ย้ำและเตือนให้เราทั้งหลายตระหนักและรอคอยและการเฝ้าระวังด้วยความหวังใจแห่งการเสด็จกลับมาของพระเยซู นะครับดังนั้นวันนี้หนุนใจเราทั้งหลายครับพี่น้องครับเราดูจาก เทสะโลนิกาเป็นคริสตจักรที่เพิ่งเริ่มต้น นะหนึ่งปีสองปีสามปีแต่การเติบโต ในคริสตจักรของเขานั้นได้เติบโตขึ้น ไม่ได้เกี่ยวกับระยะเวลาไม่ได้เกี่ยวกับคนมีมากน้อยไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าคริสตจักรนั้นใหญ่มากน้อยเพียงใด แต่การเติบโตเกิดขึ้นจากการที่เขาเองได้ยอมจำนนกับพระเจ้ายอมให้พระวิญญาณได้ทำงานอยู่ในหัวใจอยู่ในจิตใจของเขาอย่างเต็มที่และสะท้อนสามสิ่งนี้ออกมา ความเชื่อความรักและความหวังใจ นั่นคือเป็นแบบอย่างที่เราพบจาก เทสะโลนิกานั่นเอง นะครับดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลายครับที่เราจะเติบโตขึ้นเป็นคริสตจักรที่มีอย่างน้อยสามอย่างนี้ควรสำแดงออกมาชัดเจนให้คนอื่นได้รู้ว่า ความเชื่อในพระเจ้าเรายังเป็นการกระทำอยู่ ความรักเรายังสามารถแสดงต่อผู้อื่นได้ ความหวังใจ แห่งการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วยความ เฝ้าระวังและดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ยังคงอยู่ในชีวิตของเรามากน้อยเพียงใด ดังนั้นหนุนใจทุกท่านครับที่เราจะเติบโตไปด้วยกันและมองเห็นแบบอย่างจากเทสะโลนิกาสามอย่างนะครับความเชื่อความรักและความหวังใจ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ให้ แบบอย่างที่ดีจากคริสตจักร เทสะโลนิกาให้เราทั้งหลายได้เห็นความเชื่อ ความรักและความหวังใจ ซึ่งเป็นหลักฐานแห่งการเติบโตในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายได้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์มากขึ้นที่เราเองจะเห็นแบบอย่างที่เราเองจะเลียนแบบผู้เชื่อในเทสะโลนิกาที่จะเติบโตในความเชื่อมากขึ้นจนสะท้อนเป็นการกระทำได้ที่เราเองจะสำแดงความรัก ได้อย่างเต็มที่กับผู้อื่นได้แม้จะต้องเสียสละแม้จะต้องทำงานหนักแต่เราจะมีความเต็มใจที่แสดงความรักนั้นออกมาและเราทั้งหลายจะรอคอยด้วยความภาคเพียรซึ่งเกิดจากความหวังในการที่เราเองรอแห่งการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดประทาน เพิ่มพูนและเสริมสร้างชีวิตของเราทั้งหลายให้เติบโตในทางของพระเจ้าต่อไป เราอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าสวัสดีครับ